เก็บตังค์ อ้าวลืมแนะนำตัวอ๋อก็สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Clash of Clans เกมดีเกมเด่นนะหาเล่นกันได้ที่ Play Store อยู่กับผมเลเซอร์กันเกมเมอร์โอเค วันนี้เราก็เช่นเดิมเพิ่มเติมคือ จะขึ้นบ้าน9ซึ่งผมต้องหาตังค์อัพกำแพงอีกมาก <laughs> ไม่น่ารีบขึ้นบ้าน8เลยกำแพงยังไม่ตันอะเนาะ โอเค วันนี้ผมก็จะออกปล้นหาเงิน เซตทหารที่ใช้ก็เซตเดิมนะครับ วิสา20ตัวเปก้า2แล้วก็โกเลม2ธนู2วอลเปเกอร์4โอเควันนี้จะไปตีแค่ไม้เดียวนะครับ
เอาไป
ไม่สิวันนี้จะมาหาถ้วย โอ้โห28ถ้วยบ้าน9ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่โอ ไม่โอ21ถ้วย17น้อยไป16โอเดน ครับ
ไปเร็ว
เลย ไปสิ โอเคสายทหารตรงนี้ โอ้ยมีทหารแคนนะครับ ทำให้ยาก โอ้ยอย่าฮิว อย่าฮิวโอเค ใส่ยาบ้าไป1ขวด มันบ้า บ้าทำไงว่าให้มันวิ่งไปเรื่อยๆ ดูไปเรื่อยๆ ไม่หวังมากมายฮะโอ้ยลืม ใช้หมัดเหล็กเทวดา
นั่งเล่นเลย
ฮะ
ใคร
อะไรนะ
ที่นั่งเล่นเลยเดินไม่หวัดดีใครก็มั่งนะ
โอเค ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโอเค <laughs> เฮ้ย อ้าวเน็ต มันหลุดไหมท่านผู้ชม ผมว่าหลุด หลุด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 ตอนได้3ดาวโอเค โอ้มันเน็ตจะไม่เดิน